สวัสดีค่ะทุกคน สอยมารีวิว EP ที่ 17 ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็เดินทางมาถึงการแกะกล่องฟิกเกอร์ prototype 8,000 เยน กล่องที่ 3 แล้วก็วันนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ นี่คือจงใจแอบเก็บไว้เป็นกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องนี้เพราะว่ามันหนักสุดแล้วก็กล่องใหญ่ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามันจะเด็ดจริงหรือมโนไปเอง แล้วมาดูกันว่าเราจะได้ฟิกเกอร์ทั้งหมดกี่กล่องแล้วก็มาจากเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปแกะกันเลย มาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้ฟิกเกอร์ตัวไหนเป็นตัวแรกค่ะ ลุย ท่านอาจารย์โกโจค่ะ กล่องบุบเล็กน้อยนะคะ กล่องไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นมือหนึ่ง มากล่องที่2นะคะ เอ๊ะ ซ้ำเนาะ กล่องที่2และกล่องที่3นะคะ แพ็คมาคู่กัน แกะทั้งคู่เลยนะ กล่องที่2 ชาแมนคิงนะคะ และกล่องที่3เป็น Fate Grand Order ซ้ำกับตอนที่แกะใน EP 15 หรือ 16 เนี่ยแหละ ทั้ง2กล่องเลยนะคะ กล่องสวยคมดีทั้งคู่และเป็นมือหนึ่งจ้า มาลุ้นกล่องที่4กันต่อค่ะ มาเป็นแพ็คคู่อีกแล้วค่ะ อ๋อยอ อึบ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  กล่องที่4และ5ค่ะ เป็นงานของ Fate Grand Order และน้องแฝด5นะคะ สภาพกล่องก็เกือบสมบูรณ์ มีรอยบุบเล็กๆนิดๆ และเป็นมือหนึ่งจ้า 5กล่องผ่านไปไวมากนะคะ เพราะว่าเขาแพ็คมาเป็นคู่เลย มากล่องต่อไปนะคะ โอ ทันจิโร่ ทันจิโร่ค่ะ เป็นงาน Vibration Stars สภาพกล่องก็ค่อนข้างดูดีนะคะ แล้วก็เป็นมือหนึ่งเหมือนกัน มาเลยกล่องถัดไปค่ะ เอ๊ะ ชิออน น้องชิออนนะคะ ใส่ชุด maid ค่ะ เป็น maid version สภาพกล่องค่อนข้างสวยงามค่ะ แล้วก็เป็นมือหนึ่ง ไปกันต่อ อุซุยค่ะ ดาบพิฆาตอสูร เป็นเวอร์ชันกินข้าวปั้นนะคะ โชโคโนเซ figure ค่ะ 8 กล่องแล้วนะ แต่เมื่อกี้มั่นใจว่ายังมีเหลืออยู่ เพราะว่าตอนหยิบอุซุยออกมาเนี่ย มือยังจับไปโดนกล่องอื่นอยู่นะคะ มาดูกัน ยูจิค่ะ เมื่อกี้ตอนหยิบยูจิขึ้นมา เราว่ามันยังมีอีกนะ เรามีกล่องที่ 10 นะคะทุกคนรอบนี้ ไปดูกัน Spider-Man No Way Home ค่ะ เป็นงาน Super Premium Figure นะคะ อันนี้เป็น Black and Gold Suit นะคะ 10 กล่องค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่หมด มาดูกันซิว่าเหลืออะไร เอ๊ะใหญ่จัง โอ้มาแพ็คคู่ กล่องที่ 11 และ 12 ค่ะ เป็นงาน Q Posket ทั้งคู่เลย Spy Family นะคะ น้องอาเนีย และ Stranger Things น้อง Eleven ค่ะ แต่ว่ากล่องของน้อง Eleven นี่คือ แหกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นมือหนึ่ง ส่วนกล่องของน้องอาเนียก็ นิดนึง ไม่มาก แต่น้อง Eleven เนี่ย น่าจะเกิดจากการขนส่งนะคะ เพราะว่าก้นกล่องเนี่ยบุบมากเลย น่าจะโดนตรงน้อง Eleven พอดี น้องอันเนียโดนนิดนึง ก็เลยบุบเล็กน้อยนะคะ โธ่เด็กๆ ในที่สุดนะคะทุกคน กล่องนี้ก็ทำลายสถิติ 2 กล่องที่ผ่านมาค่ะ รอบนี้เราได้ทั้งหมด 12 กล่องแน่ อ่ะ กล่องนี้นะคะ ลืมสรุปค่าใช้จ่ายให้ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูละกัน นี่คือแอบลำเอียงจริงๆเลยนะ ว่ากล่องนี้คือกล่องที่คุ้มที่สุด คือราคายังไงไม่รู้แหละ แต่ว่าจำนวนได้ เราก็เลยให้กล่องนี้นะคะ เป็นกล่องที่คุ้มที่สุดสำหรับเรา ใครที่ดูครบทั้ง 3 EP นะคะ คิดว่ากล่องไหนเป็นกล่องที่คุ้มที่สุด หรือว่าจะเป็นกล่องที่ตัวเองชอบที่สุดก็ได้ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้ทั้ง 3 EP เลย ทั้ง EP ที่ 15 16 แล้วก็ EP นี้นะคะ และถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็รบกวนฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาดู คลิปถัดไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ บ๊ายบาย